สวัสดีค่ะ เจอกันกับแม่เนียมอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะจะพาผัดกะเพราปลากระป๋องค่ะ ผัดกะเพราปลากระป๋อง เป็นเมนูในยุคที่ เศรษฐกิจไม่ดีนะคะ ตกงานเงินเหลือน้อย เราก็หาอะไรที่มัน ประหยัดเงินมีประโยชน์ด้วย ก็มาผัดกะเพราปลากระป๋องกันนะคะ มาทำกันเลยค่ะ ง่ายๆ ติดไฟค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ ใครใช้ไฟแก๊ส น้ำมันลงค่ะ น้ำมันลง น้ำมันลง ที่เราตำไว้ก็มีแต่พริกกับกระเทียมนะคะ พริกกับกระเทียมเท่านั้น เครื่องปรุงของเราวันนี้ก็ใช้แค่รสดีกับ น้ำปลาแล้วก็น้ำตาลทราย นิดหน่อยเท่านั้นนะคะ น้ำมันร้อนแล้วเอาพริกกับกระเทียมที่เราตำลงไปค่ะ ไปผัดให้หอม ผัดปลากระป๋องนะคะ ในยุคที่เราตกงาน เงินในกระเป๋าเหลือน้อย แล้วก็สร้างสรรค์เมนูที่ประหยัด แต่ก็มีประโยชน์นะคะ พริกกับกระเทียมให้หอมค่ะ พริกกระเทียมหอมแล้ว ลดไฟลงหน่อยนะคะ กันไหม้ เทลงไปเลยค่ะ ทั้งน้ำทั้งเนื้อของปลากระป๋องวันนี้แม่เนียมใช้โลซ่านะคะ ใครจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ สามกระป๋องค่ะวันนี้ ผัดให้เข้ากับ พริกกับกระเทียมที่เราตำนะคะ ใครทานเผ็ดก็เติมพริกได้เลยนะคะ ปรุงรสค่ะ อันนี้ปลาสามกระป๋องรสดี หนึ่งช้อนชาพูนๆเลยนะคะ น้ำตาลหนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำปลาเอาสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ชิมดูค่ะ ให้มันถูกใจเรา เครื่องปรุงใช้เท่านี้ค่ะ ใช้เท่านี้ ไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรมาก นี่คือผัดปลากระป๋องนะคะ ชิมรสชาติให้ถูกใจเราเลยค่ะ แต่รสชาติของแม่เนียม ใส่เท่านี้ก็พอ เอาให้ถูกใจเลยนะคะใครกินหวานก็เติมได้ใครกินเผ็ดก็เติมได้ แต่เครื่องปรุงก็มีแค่นี้น้ำปลากับรสดีกับน้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะ ปลากระป๋องมันสุกอยู่แล้วค่ะปิดไฟแล้วก็ใบกะเพราลง แค่นี้ค่ะง่ายไหม ประหยัดนะคะแล้วก็มีประโยชน์ นี่ค่ะ กินได้แล้ว ใบกะเพรากับสลดก็โอเคแล้วค่ะ ผัดกะเพราปลากระป๋องนะคะปลากระป๋องมันสุกอยู่แล้วค่ะทำไม่ยาก ทำลองดูนะคะเมนูง่ายๆเข้ากับยุคปัจจุบันนี้ นะคะ ผัดปลากระป๋องใบกะเพรา ผัดกะเพราปลากระป๋อง โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ